การประกันตัวนะคะก็คือการที่เราเนี่ยนะคะอาจจะถูกฟ้องร้องดำเนินคดีเนาะกลายไปเป็นผู้ต้องหาหรือกลายไปเป็นจำเลยในชั้นศาลศาลชั้นต้นพิพากษาจำคุกแล้วเราไม่อุทธรณ์เราก็ต้องขอเงินประกันนั้นคืนได้เพราะว่าเราไม่ต้องประกันบุคคลออกมาข้างนอกแล้วไงแต่ถ้าสมมุติว่าในชั้นต้นพิพากษาไปแล้วแล้วชั้นอุทธรณ์ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Modern Law Channel อีกครั้งนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ดาวก็จะมาให้ความรู้เพื่อนๆนะคะ ในเรื่องของการประกันตัว ก็เนื่องมาจากเมื่อวานนะคะ ดาวได้ทำหน้าที่ทนายจำเลย ก็คือไปยื่นคำร้องขอประกันตัวจำเลย ในคดียาเสพติดคดีหนึ่งแล้วคราวนี้เนี่ยก็มีคุณพ่อซึ่งเป็นผู้ที่ประกันนะคะ ท่านก็สงสัยว่าเงินประกันตัวเนี่ยมันจะได้คืนไหมการประกันตัวคืออะไรยังไง ดาวก็เลยจะมาอธิบายให้เพื่อนๆฟังในวันนี้นะคะ แต่ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาดาวก็ต้องขอให้เพื่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามดาวแล้วก็ทีมงาน Modern Law Channel ด้วยนะคะการประกันตัวนะคะก็คือการที่เราเนี่ยนะคะอาจจะถูกฟ้องร้องดำเนินคดีเนาะกลายไปเป็นผู้ต้องหาหรือกลายไปเป็นจำเลยในชั้นศาลถ้าสมมติว่าเป็นผู้ต้องหาเนี่ยก็คืออยู่ในชั้นสถานีตำรวจแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราถูกฟ้องและถูกดำเนินคดีเนี่ยเราจะอยู่ที่ศาลก็คือกลายไปเป็นคำว่าจำเลยนะคะดาวจะชอบอธิบายให้เพื่อนๆฟังว่าโดยหลักแล้วเนี่ยบุคคลจะต้องได้รับสิทธิและเสรีภาพการจำกัดสิทธิและเสรีภาพของบุคคลนั้นไม่สามารถจะทำได้ตามกฎหมายรัฐธรรมนูญนะคะนั่นก็หมายถึงว่าเรามีสิทธิ์ที่จะยื่นคำร้องขอประกันตัวในคดีอาญาที่เราถูกดำเนินคดีให้มีโทษจำคุกนะคะเช่นความผิดเกี่ยวกับการทำร้ายร่างกายการฉ้อโกงพวกนี้นะคะก็จะสามารถยื่นคำร้องขอประกันตัวได้การประกันตัวนั้นก็คือการที่เรานะคะยื่นคำร้องต่อศาลเพื่อที่จะขอประกันเอาบุคคลนั้นออกมาก็คือมาใช้ชีวิตตามปกติคราวนี้แล้วการประกันตัวเนี่ยมันประกันได้กี่ชั้นศาลมันก็จะมีศาลชั้นต้นก็คือศาลแรกที่เราถูกดำเนินคดีนะคะเขาจะเรียกศาลจังหวัดหรือศาลแพ่งศาลอาญาหรือไม่กระทั่งก็ศาลแขวงอย่างนี้นะคะแล้วก็ชั้นต่อมาก็คือสมมติว่าคดีมันถูกดำเนินคดีไปจนพิพากษาแล้วในศาลชั้นต้นเราถูกจับเราถูกตัดสินจำคุกอย่างเงี้ยนะคะมันก็คือศาลชั้นต่อมาก็คือเราอาจจะต้องมีการสู้คดีในศาลชั้นอุทธรณ์เนี่ยเราก็ยื่นประกันในชั้นนี้ได้เหมือนกันนะคะต่อมาเราก็ยื่นประกันตัวได้ในชั้นสุดท้ายก็คือศาลชั้นฎีกาอย่างที่ดาวบอกนะคะว่าศาลเนี่ยมีสามชั้นศาลก็คือชั้นต้นชั้นอุทธรณ์ชั้นฎีกาดังนั้นเราสามารถที่จะยื่นคำร้องขอประกันตัวได้ทุกชั้นถ้าหากว่าเราถูกดำเนินคดีอัตราโทษจำคุกเท่านั้นแต่ถ้าเป็นคดีแพ่งเราไม่ต้องใช้หลักทรัพย์ในการประกันตัวนะคะ และแน่นอนค่ะว่าไอ้เงินประกันที่ว่าเนี่ยมันคือการที่เราเอาเงินไปวางศาลเนาะพอไปวางศาลแล้วเนี่ยเมื่อคดีถึงที่สุดนะคะเช่นศาลชั้นต้นพิพากษาจำคุกแล้วเราไม่อุทธรณ์เราก็ต้องขอเงินประกันนั้นคืนได้เพราะว่าเราไม่ต้องประกันบุคคลออกมาข้างนอกแล้วไงแต่ถ้าสมมติว่าในชั้นต้นพิพากษาไปแล้วแล้วชั้นอุทธรณ์เราต้องการประกันตัวนะนะคะเราก็ยังจะต้องวางเงินนั้นเหมือนเดิมเขาก็จะเรียกว่าใช้หลักทรัพย์เดิมนะคะพอในชั้นอุทธรณ์พิพากษาแล้วเนี่ยถ้าเราไม่ประสงค์ที่จะอุทธรณ์ต่อเราก็ขอเงินประกันนั้นคืนได้ค่ะนั่นก็คือสามารถได้เงินคืนนะคะถ้าคดีถึงที่สุดค่ะสรุปก็คือการประกันตัวสามารถประกันได้ทุกชั้นศาลนะคะแล้วก็เมื่อคดีถึงที่สุดหรือเราแบบจบคดีก็คือเราไม่สู้คดีแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะยื่นคำร้องขอเงินประกันหรือหลักทรัพย์ที่เรายื่นประกันนั้นคืนได้ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิปนี้ที่ดาวมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการประกันตัวนะคะส่วนคลิปหน้านั้นดาวจะมาพูดถึงเรื่องอะไรอย่าลืมเพื่อนๆกดติดตามนะคะแล้วก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ดาวแล้วก็ทีมงาน Modern Law Channel ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ